เจ๊ฝ้ายพร้อมจบสวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนขึ้นเหนือนะคะ มาอยู่กันที่สุโขทัยนะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมค่ะนะคะ วันนี้เรามาตามหาอะไรเหมาที่จังหวัดสุโขทัยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ ว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็คือพี่เขาน่าจะไม่ได้เปิดร้านแล้วนะ น่าจะปิดมานานแล้วนะคะ พี่เขาบอกว่าค่าฝุ่นที่สุโขทัยเยอะมากนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่อยากทำแล้วนะคะ แบบว่าจับตรงไหนก็เป็นฝุ่นไปหมดนะคะ เพราะว่าเก็บไว้นานเนาะนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันนะคะ อะไรก็ค่อนข้างบางตานะ เข้ามาก็มีประมาณนี้เลย ส่วนมากจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะนานแล้วนะคะ ก็คือแพ็กเกจอะไรเงี้ยไม่ค่อยสวยแล้ว แล้วก็จะมีงานเปลือกนะคะ อย่างที่เห็นนี่พี่บอยก็เดินดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็เข้าไปสำรวจกันก่อนนะคะ ทุกคน แต่ว่าพอเดินเข้ามาใช่ปะเนี่ยมันจะมีของที่แขวนอยู่ตรงนี้คือไม่เท่าไหร่นะคะ มีแต่ว่าตามที่อยู่พวกชั้นเนี่ยคือชั้นนี้ดูดิน็อตเยอะมากทุกคนใครที่เป็นช่างนะต้องมาเลยนะคะ เพราะว่าน็อตคือแบบเป็นน็อตเดิมๆน่าจะมีทุกเบอร์ทุกไซส์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแบบมันดูเยอะมากนะคะ แล้วก็กล่องแดงๆข้างหลังตรงนั้นนะคะ ก็คือใส่พวกอะไรเหมือนกันนะคะ พี่เขาก็บอกว่าให้หมดเลยนะคะ ทั้งกล่องแบบกล่องน็อตนะคะ แล้วก็กล่องแดงๆข้างหลังที่ใส่อะไรด้วยเนาะนะคะ เขาก็บอกว่าบางอันนะคือมันแตกแล้วนะ มันมีตำหนินะ แต่ว่าก็ให้ไปด้วยหมดเลยนะคะ เราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะพี่ก็เหมือนว่าเป็นงานเหมาไปเนาะดีไม่ดีปนกันก็เดี๋ยวเรามาคัดเอานะคะ นี่ก็มีพวกดุมค่ะนะคะเราก็มีแกนโช้คอะไรพวกนี้นะคะ งานตรงนี้เป็นงานสายคัดเต็มเลยทุกคนแต่ว่าจะเป็นปีลึกๆนะคะ จะเป็นแบบพวก Y100พวกอะไรอะรถแบบ ปีลึกๆเลยนะคะ คือจะบอกว่า สุดจริงนะคะนี่ นะคะ ของในตู้ก็แน่นๆ แล้วก็ของตามชั้นนี้นะ พี่เขาให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือพี่เขาทักมาเนาะแล้วก็แบบว่ามีทั้งอะไรแล้วก็ชั้นให้ด้วยพร้อมตะกงตะกร้าตะแกรงคือให้ทั้งหมดเลยยกทั้งร้านนะคะ เนี่ยเห็นป้าหางปลาเดิมทุกคน แล้วก็ชุดพวกแบบชุดดำนะคะเขาเรียกอะไรนะ งานกาบสีดำอะไรพวกนี้เนาะนะคะนี่ก็แบบ ยังอยู่ในถุงอยู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองคัดแยกอีกทีหนึ่งนะคะ ดูดิคือฝุ่นมันเยอะจริงๆเยอะอย่างที่พี่เขาบอกเลยนะคะ พี่เขาบอกว่าเวลาจับระวังนะแบบอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกงานกล่องไฟนะคะ พวกครอบไฟเลี้ยวเดิมอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีหลากหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ กล่องนี่คือแบบเยอะไม่ไหวเลยทุกคน เยอะมากเยอะจริงๆสปริงอะไรพวกนี้นะคะ เยอะมาก อันนี้ก็เดี๋ยวแบบว่าเริ่ม ดูของนะคะ ตกลงราคานี่ของถ้าเป็นตะแกรงก็คือจะบางตาประมาณนี้ เนาะอันนี้เราก็ ดีลกับพี่เขาก่อนนะคะว่ามีของแล้วก็มีชั้นกี่ตัวนะคะมีตู้กี่ใบนะคะอันนี้พี่เขาแถมชั้นให้ทั้งหมด5อันนะคะ5ชั้นเนาะตู้1ใบนะคะแล้วก็มีชั้นเนี่ยชั้นเหล็กที่อยู่ข้างหน้านะคะอันนี้อีก4ชั้น
ส่วนมากเป็นเหล็กเดิมเลย
ใช่ ชั้น 4ตะแกรง5ตู้1ใบนะคะแล้วก็มีล็อกเกอร์ที่เป็นไม้อีก1นะคะประมาณนี้ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้เอาน้องสมเขียวมานะคะหรือว่าถ้าเอามานี่ก็คือไม่หมดแน่นอนนะคะก็เลยต้องจ้างรถกลับบ้านนะคะอันนี้เราก็ยังเดินดูอยู่นะเพราะว่าแบบโอ้โหดูดิ เนี่ย คือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนแล้วเราแบบเดี๋ยวฝ้ายจะได้ขายอะไรที่มันเป็นแบบใหม่ๆแล้วนะคะใครที่แบบว่าเป็นร้านช่างนะคะหาอะไรอะไรปีลึกๆก็สามารถมาหน้าร้านได้นะอันนี้กล่องนี้ก็พี่เขาบอกว่าแถมให้เลยไม่ได้มีอยู่ในดีลนะคะแต่ว่าอะไรที่เป็นอะไหล่มอไซค์อะคือพี่เลิกขายแล้วจริงๆแบบอะไรเงี้ยก็ให้เรามาหมดเลยนะคะทุกคน
แล้วพวกไอ้นี้ได้ไหมพี่
ก็ประมาณนี้นะคือจริงๆนะคะการเหมาของอ่ะก็ส่งรูปมานะคะแล้วก็เปิดราคามาเนาะถ้าเราแบบโอเคแบบว่าราคาพอไปต่อได้
มันเครื่องน้ำมันออยล์อะไรเนี่ย อ๋อ
ก็จะไปดูของนะคะประมาณนี้
เป็นช่าง
เนาะเนี่ยอันนี้เป็นพวก
เผื่อเขาจะเอา
ครอบไฟเลี้ยวครอบไฟหน้าอะไรประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือ
มา
ที่อะไรวะ
จะเป็นสายอันนี้คลิปเนี้ยคือพาดูละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าถ่ายคลิปไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะก็เผื่อใครที่แบบ
ไปเลี้ยวฝาไปท้าย
สนใจตัวไหนเนาะนะคะจะได้เข้ามาดูได้นะคะว่าเราแบบมีอะไรมั่งนะคะ นี่ก็แกะดูค่ะส่วนมากคือข้างในไม่มีปัญหาเลยทุกคนข้างในก็คือใหม่มากนะคะ <laughs> ดูดิ
เป็นอะไรเก่า
<laughs> ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะนะคะประมาณนี้
แต่พวก
โอเคอันนี้เราก็เก็บล้อรถเข็นนะคะทุกคนก็คือเก็บใส่กระสอบนี้เห็นไหมตะแกรงอันนี้ค่ะที่พี่เขาแถมให้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะนะคะของแถมมากมายนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งต่อนะคะคือแบบพี่เขาทำจนอิ่มตัวแล้วนะคะก็ส่งต่อให้น้องๆทำต่อนะคะส่วนใครนะคะที่มีอะไรเหมานะคะต้องการโละล้างสต็อกเคลียร์โกดังเคลียร์โรงงานหรือว่าแบบแพ็กเกจไม่สวยแล้วนะคะต้องการล้างสต็อกก็ติดต่อมาได้นะ